มันเฮ้ยถึงใจไหมคะเจ๊คะ มันถึงใจเลยไหม สุดยอดเลยไหม โอ้ยเนี่ย เล้าใจเล้าใจเจ๊ชอบโอ้ยเจ๊เสื้อส้มชอบเล้าใจ เจ๊คะไม่ทราบว่าเจ๊เล็งใครเป็นพิเศษไหมคะ อ๋อเจ๊โสดด้วย นักดนตรีจ๋า เจ๊เสื้อส้มหนูโสดนะ
เจ๊โสดพวกเราก็โสดทั้งวงนะ
เป็นไงเป็นไง ท้าทายท้าทาย ดิกอย่างนี้ด้วยลงมาลงมาดูนิ้วด้วยดูนิ้วด้วย อย่านะ เจ๊กูท้านะมึง อะไรนะ นี่โสดยกแก๊งเลยเหรอ นี่สามสาวบัวแกนิ่งวะเนี่ย ใครจะเขามองกันใหญ่เลยใครจะไปโกงเจเป็นนุ่นมาโอ้ยนี่โสดด้วยมาสาม ใครให้โสดได้มากกว่านี้อีกไหมคะ นี่
อันนี้โสดแบบไม่เต็มใจแบบ
อย่านะคะ
เขาคงจะเกรงใจคนที่ยืนข้างๆกันนะ
อันนั้นเพื่อนเพื่อนมากับเพื่อนใช่ไหม จริงๆนี่ถ้าโสดนี่ต้องอยู่แถวหน้านะ จะไปหลบทำไมอยู่ตรงนั้นเนี่ย โอ้ยอยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝน แล้วไปอยู่ใต้ต้นโพนั่นคิดว่าหลบฝนมิดเหรอคะ ออกมาข้างหน้าดีกว่า นี่เดี๋ยวเขาก็บอกแหมอยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนแล้วพวกมึงมาอยู่ทำไมกันในต้ม
อ่ะทีมงาน
เจ๊ไปไหนเจ๊ไปไหน อ๋อเอาตังค์ให้ขอเพลงนะเพิ่งเล่น
จะไปแลกตังค์เหรอครับ
ไป
อะไรก็จะเอาแบงค์พันมาให้
ควักตังค์มาให้จะขอเพลงจะขอเพลง
อ๋อ น้องนุ่นเราสแกนได้นะฮะ
มีสแกนด้วย
นี่ไม่ได้เห็นแกอะไรเลย
ไม่ได้เห็นแก่เงินเลย
ที่มาเนี่ยเห็นแกเงินล้วนๆนี่กำลังไปควักอยู่ไปควักอยู่เป็นไง
พร้อม ไปปรึกษาก่อนว่าจะเปิดกันกี่พันกี่หมื่น
ว่าอยากจะได้เพลงอะไร
มือกองเราก็ลุ้นแล้วเกิน
พักออกมาแล้ว
ติ๊บหรือปืน
ตัง
เอาตังค์นะตังค์นะอ่ะ
เจ๊ใจดี
เอาเจ๊ไปแลกตังค์เจ๊ไปแลกตังค์
ครับ
จริงๆนะแบงค์สีแดงแล้วก็ได้นะเจ๊ ยังไงหนูก็บอกเพราะยังไงต่อให้เจ๊แลกแบงค์20มาเจ๊ก็วนแจกทั้งคืน
แต่เมื่อกี้เห็นสีเทานะ เป็นสีเทานะ
น่าจะไปซื้อน้ำเก๊กฮวย
น่าจะซื้อ
นึก อะไรนะ
เอา
อ๋อแบงค์ร้อยได้เพลงเดียว
ถ้างั้นสงสัยต้องนับเหรียญบาทแล้วล่ะ
รู้ทันเราอีกแล้วเนี่ย คนชัยบาดาลเนี่ยรู้ทันอย่างเงี้ย ดู ไปแลกตังค์เนี่ยเป็นไง
ไปแลกไหนที่ไหนก็ได้มาแล้ว
ไปแลกกับพี่อีทมาแล้ว พี่อีทหักไป20 บาท ค่าแลก
เจ๊นับนักดนตรีด้วยนะเจ๊นะ
เนี่ยได้5 รอบอ่ะ อ่ะเดี๋ยว
อีสานเขียวมันยัง
รอเจ๊กว่าเจ๊จะมานะคงจะอีกนานแหละกว่าจะมานั้นเราเล่นกันไปพังๆรอเจ๊ก่อนละกันเนาะไปสนุกกันต่อจ้า รู้สึกเสียงมันจะเบาไป มาใกล้ๆมาใกล้ๆหูไม่ค่อยดี มาใกล้ๆเลย เร็วๆ ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยแล้ว ยังไม่ถึงใจยังไม่ถึงใจ ใช้บาดาลต้องได้เยอะกว่านี้อีก จะเป็นลมแล้วเหรอ มาใกล้ๆมาใกล้ๆอยากได้เสียงอยากได้ยินเสียงคนไม่มีผัว เพราะมือกลองหนูเล็งอยู่
นี่คนไม่มีผัวเดินมา
มือกีตาร์ก็เล็งไม่ใช่น้อยเอาไม่มีผัวนี่นี่อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวดังๆเลยนะเจ๊ดัง ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเจ๊ มาเด้อมา